ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน หลวงตาจะมาเล่านิทานชาดก วัฏฏกชาดก ว่าด้วยเรื่องราวของลูกนกคุ่มโพธิสัตว์ กับอานุภาพแห่งสัจจะวาจา โดยในโลกของเรานี้เต็มไปด้วยพลังอำนาจมากมาย ที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ พลังแห่งลมพายุที่พัดโหมกระหน่ำ พลังแห่งสายน้ำที่เชี่ยวกราก พลังแห่งภูเขาไฟที่ระเบิดทำลายล้างทุกสิ่ง แต่มีพลังชนิดหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เป็นพลังที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ เป็นพลังที่สามารถทำให้สิ่งที่ร้อนกลับกลายเป็นเย็น ทำให้สิ่งที่ร้ายกลับกลายเป็นดี และทำให้เรื่องที่เป็นไปไม่ได้กลับกลายเป็นไปได้ พลังนั้นมีชื่อว่าพลังแห่งความดี หรือพลังแห่งสัจจะ สัจจะในทางพระพุทธศาสนานั้นมีความหมายลึกซึ้งกว่าเพียงแค่การไม่พูดโกหก แต่หมายถึงความจริงแท้ ความซื่อตรง ความดีงามบริสุทธิ์ที่ตั้งมั่นอยู่ในจิตใจ และแผ่ซ่านออกมาทางการกระทำและคำพูด เป็นพลังที่เกิดจากการสั่งสมคุณงามความดีมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งความดีนั้นมีมวลสาร มีน้ำหนัก และมีพลังอำนาจในตัวเองอย่างน่าอัศจรรย์ หลายคนอาจสงสัยว่า ความดีงามซึ่งเป็นนามธรรม จะมาหยุดยั้งพลังทางวัตถุอย่างไฟป่าที่โหมลุกไหม้ได้อย่างไร เรื่องราวของลูกนกคุ่มตัวน้อยนี้ จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ในอดีตการอันไกลแสนไกล ในแคว้นมคธ มีป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิด ณ ที่แห่งนั้นมีครอบครัวนกคุ่มครอบครัวหนึ่ง ได้ทำรังอาศัยอยู่บนพื้นดินใต้พุ่มไม้ แม่นกได้ออกไข่มาหลายฟอง แล้วเฝ้าฟูมฟักจนกระทั่งลูกนกน้อยๆได้กระเทาะเปลือกไข่ออกมาดูโลก หนึ่งในบรรดาลูกนกคุ่มนั้นคือพระโพธิสัตว์ ท่านถือกำเนิดมาในร่างของลูกนกคุ่มตัวน้อยนิด มีขนอุยสีเหลืองอ่อนปุกปุย ทั่วทั้งตัวปีกของมันก็ยังเล็กเกินกว่าจะบินได้ ขาของมันก็ยังอ่อนแอเกินกว่าจะวิ่งหนีภัยได้ มันทำได้เพียงกระดุกกระดิกอยู่ในรัง รอคอยให้พ่อแม่นกมาป้อนอาหารด้วยความรัก แต่แล้ววันแห่งหายนะก็ได้มาเยือนป่าใหญ่นั้น ในฤดูร้อนอันแห้งแล้งได้เกิดไฟป่าขึ้นที่ชายป่าด้านหนึ่ง ด้วยแรงลมที่โหมกระหน่ำ เปลวไฟสีแดงฉานได้ลุกลามอย่างรวดเร็วและรุนแรง มันเกลือนกินทุกชีวิตและทุกสรรพสิ่งในเส้นทางของมัน เสียงไม้แห้งที่แตกประทุดังเปรี้ยเปรี้ยผสานกับเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวของเหล่าสัตว์ป่าดังระงมไปทั่วทั้งป่า ฝูงสัตว์ใหญ่น้อยต่างวิ่งหนีตายกันอย่างอลหม่าน ช้าง เสือ กวาง เก๋ง กระต่าย งู ต่างมุ่งหน้าหนีเปลวไฟที่ไล่หลังมาอย่างไม่คิดชีวิต พ่อและแม่นกคุ่มเองก็เช่นกัน ด้วยสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอดและความตกใจสุดขีด พวกมันได้สลัดปีกพรืด บินหนีเอาชีวิตรอดไป โดยลืมไปสนิทว่ายังมีลูกน้อยที่ไร้เดียงสานอนรออยู่ในรังเบื้องล่าง บัดนี้ลูกนกคุ่มโพธิสัตว์และพี่น้องถูกทอดทิ้งให้อยู่ในรังตามลำพังท่ามกลางวงล้อมแห่งมัจจุราชสีเพลิง ควันไฟที่ดำทะมึนเริ่มปกคลุมท้องฟ้า ความร้อนระอุของเปลวไฟเริ่มแผ่เข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะ ลูกนกคุ่มโพธิสัตว์น้อยชะเง้อคอมองออกจากรัง เห็นเปลวไฟขนาดมหึมากำลังลามเลียต้นไม้ให้ล้มคลืนลงมาทีละต้นต้น มันมองไปรอบกายด้วยหัวใจที่สงบนิ่ง แล้วพิจารณาชะตากรรมของตนเองว่า โอ้ บัดนี้ที่พึ่งอื่นใดของเราไม่มีอีกแล้ว บิดามารดาก็ได้ละทิ้งเราไปด้วยความกลัวตาย ปีกของเราก็ยังบินไม่ได้ เท้าของเราก็ยังเดินไม่ได้ เราเป็นเพียงลูกนกตัวน้อยที่สิ้นไร้หนทางโดยแท้จริง แต่ในโลกนี้ยังมีคุณธรรมความดีอยู่ ยังมีอำนาจแห่งสัจจะวาจาอยู่ เราเกิดมาในชาตินี้แม้เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน แต่เราก็ไม่เคยเบียดเบียนทำร้ายชีวิตสัตว์อื่นใดเลย เรามีแต่ความบริสุทธิ์ เราจะยึดเอาคุณธรรมที่เรามีอยู่นี้แหละ เป็นเกราะป้องกันตัว เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว ลูกนกคุ่มโพธิสัตว์ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้นในใจ แล้วเปล่งวาจาอันทรงพลังออกมาว่า อัตถิโลเกสีละคุโน สัจจังโสจยนุทยา เตนะสัจเจนะกาหามิ สัจจะกิริยะมุตตมัง ซึ่งแปลความหมายได้ว่า คุณแห่งศีลมีอยู่ในโลก ความสัตย์จริง ความสะอาดแห่งกายและใจ และความเมตตาเอ็นดูมีอยู่ในโลก ด้วยอำนาจแห่งคำสัตย์นั้น ข้าพเจ้าจะกระทำสัจจกิริยาอันสูงสุด แล้วก็เปล่งวาจาต่อไปว่า อาวชิตวาธรรมพลัง สริตวาปุพเกชิเน สัจจะพละมวัสสายะ สัจจกิริยมกาสหัง สันติปักขาอปัตตนา สันติปาทาอวัจจนา มาตาปิตาจนิขันตา ชาตเวทะปฏิกมะ ซึ่งแปลความหมายได้ว่า ข้าพเจ้าระลึกถึงอำนาจแห่งพระสัจธรรม และหวนระลึกถึงพระพุทธเจ้าในปางก่อนทั้งหลาย อาศัยกำลังแห่งสัจจะ ข้าพเจ้าจึงได้กระทำการตั้งสัจจะปฏิญาณ ปีกของเรามีอยู่ แต่ก็บินไม่ได้ เท้าของเรามีอยู่ แต่ก็เดินไม่ได้ บิดามารดาก็ได้บินหนีไปแล้ว ดูก่อนท่านไฟป่าเอ๋ย ขอท่านจงหลีกเว้นเราไปเสียเถิด ทันทีที่สิ้นเสียงแห่งสัจจะวาจานั้นเอง ปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น เปลวไฟที่โหมลามเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง เมื่อมาถึงบริเวณรังของลูกนกคุ่มในระยะประมาณ 30-40 เมตร ก็พลันอ่อนกำลังลงและดับมอดไปเองประหนึ่งถูกราดรดด้วยสายน้ำขนาดมหึมา เปลวไฟที่ลุกลามมาทางด้านอื่น ก็พลันเปลี่ยนทิศทางแหวกเป็นวงกลมล้อมรอบบริเวณรังของลูกนกคุ่มเอาไว้ ปล่อยให้ที่ดินผืนน้อยนั้นยังคงความเขียวชอุ่มและปลอดภัยอยู่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไฟป่านั้นได้ลุกไหม้ทำลายล้างป่าโดยรอบทั้งหมด แต่ไม่อาจทำอันตรายแก่ลูกนกคุ่มผู้ทรงไว้ด้วยอำนาจแห่งสัจจะบารมีได้เลย
ข้อคิดข้อธรรมที่ได้จากเรื่องนี้คือ ข้อที่ 1 อานุภาพแห่งสัจจะและคุณงามความดี เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า คุณงามความดีที่เราสั่งสมไว้นั้น ไม่ใช่สิ่งสูญเปล่า แม้ในยามที่เราอ่อนแอที่สุด สิ้นหวังที่สุด และไม่มีที่พึ่งพิงใดๆภายนอกเลย แต่ความดีที่อยู่ภายในตัวเรานี่แหละ จะกลายเป็นเกราะป้องกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นที่พึ่งภายในที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวงได้ ข้อที่ 2 ไฟภายนอกและไฟภายใน ไฟป่าในเรื่องเปรียบได้กับอุปสรรค ภัยอันตราย และคำนินทาว่าร้ายต่างๆ ที่มาจากภายนอก แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น มันยังเป็นสัญลักษณ์ของไฟภายในที่เผาผลาญจิตใจของเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นั่นคือ ไฟคือราคะความโลภ ไฟคือโทสะความโกรธ และไฟคือโมหะความหลง ไฟสามกองนี้ร้ายกาจยิ่งกว่าไฟป่าใดๆ เพราะมันเผาไหม้จิตใจเราข้ามภพข้ามชาติ และวิธีที่จะดับไฟเหล่านี้ได้ ก็คือการใช้น้ำอมฤตธรรม คือ ศีล สมาธิ และปัญญา ซึ่งก็คือแก่นแท้ของสัจจะนั่นเอง ข้อที่ 3 ความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กำลังกาย ลูกนกคุ่มไม่มีกำลังกายเลย แต่มีกำลังใจและกำลังแห่งคุณธรรมที่สูงส่ง ชนะแม้กระทั่งไฟป่า เรื่องนี้สอนเราว่า อย่าได้ดูแคลนตนเองว่าต้อยต่ำ อย่าได้ท้อแท้ว่าเราไม่มีอำนาจวาสนา เพราะพลังที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การกระทำและความดีของเรา หากเราดำรงตนอยู่ในศีลธรรม มีวาจาที่สัตย์ซื่อ มีใจที่เมตตาอยู่เสมอ แม้เราจะเป็นเพียงคนตัวเล็กๆในสังคมก็ตาม แต่เราก็จะมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในการปกป้องตนเองและสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่โลกได้ สุดท้ายนี้ ขอให้เราทุกคนจงหมั่นสั่งสมสัจจะบารมี ด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีวาจาที่ตรงไปตรงมา ประกอบอาชีพที่สุจริต และมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาอยู่เสมอ เมื่อนั้นไม่ว่าไฟแห่งทุกข์ในโลกนี้จะโหมกระหน่ำรุนแรงเพียงใด มันก็จะไม่อาจเผาผลาญหัวใจที่เย็นสนิทและทรงพลังของเราไปได้เลย เจริญพร